สวัสดีนะคะ มาพบเจอกันแล้วนะคะ วันนี้ก็นำธนบัตรเก่าๆเก๋ๆมาให้ทุกท่านได้รับชมกันแล้วนะคะ เป็นธนบัตร หรือแบงค์ใบละ20 บาทนะคะ รุ่นพ่อแม่เราก็จะเก็บไว้เล็กน้อยนะคะ เพราะว่า เขาเก็บมากไม่ได้ เพราะก็ต้องนำ ธนบัตรไปใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นนะคะ ถ้าคนรวยก็สามารถ เก็บได้นะคะ คนที่เขามีตังค์มีเงินเยอะๆเขาก็เก็บไว้เป็นปึกเป็นหลายๆใบได้ สำหรับคนที่ ต้องหาเช้ากินค่ำก็ธรรมดานะคะ เก็บไว้ได้ใบ สองใบก็ดีใจแล้วนะคะ ธนบัตรใบนี้นะคะก็ คงจะคุ้นตาเช่นกันนะคะ เพราะว่าเป็นธนบัตรที่ หลายๆช่องก็ลงให้ดูกัน แล้วก็ช่องเหรียญของรักของหวงก็เคยลงมามั่งแล้วนะคะ ธนบัตร ด้านหลังก็ปกตินะคะ ก็ไม่มีอะไรแตกต่างไปนอกจากเขาเขียนตัวหนังสือว่าโทษฐานปลอมแปลงธนบัตร คือจำคุกตลอดชีวิตนะคะ หรือจำคุกอย่างน้อยกี่ปีเขาก็กำหนดไว้นะคะ โดยเขียนไว้ชัดเจนแล้วนะคะ ใครที่ปลอมแปลงก็ ต้องระวังโทษนะคะ โดนจำคุกนะคะ เรามาดูด้านหน้านะคะ ด้านหน้าของธนบัตรใบนี้ นะคะ ว่ามีอะไรที่ช่องเหรียญของรักของหวงนำมาให้รับชมนะคะ ด้านหน้าก็เป็น รูปของพ่อหลวงร.9นะคะ ตอนสมัยยัง มีพระชนม์ ยังไม่มากนะคะ ก็ดูเลขนะคะ เลขด้าน ซ้ายมือก็เป็นเลขอาราบิก หกตัวนะคะ ด้านขวามือก็เป็นเลข ไทยหกตัวนะคะ เขียนไว้ว่า20 บาทนะคะ ธนบัตรใบนี้นะคะ ก็เป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนะคะ แล้วก็มีตราข้างหลังเป็น ตราสีแดงนะคะ เป็นตราสวยงามอยู่ด้านหลังนะคะ หลังครุฑนะคะ เขาบอกว่าจะชี้จุดให้เห็นนะคะ ว่าจุดสำคัญของการที่ธนบัตรนี้มีราคา แพงหรือราคาสูงนะคะ ก็ไม่ ได้มี จุดหลายๆจุดนะคะ แต่เป็น สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนนะคะว่า มีราคา คือถ้าเลขตรงนี้เป็นเลขตัวสีดำนะคะ ก็ราคาก็ปกติอาจจะมากกว่าราคาธนบัตรนะคะ แล้วแต่การจะตั้งราคากันนะคะ แล้วแต่กลุ่มเป้าหมายที่ชอบเหมือนเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเลขตรงนี้เป็นเลขสีแดงแปรบนะคะ ตัวสีแดง มีนะคะ ก็ผลิตขึ้น แล้วก็เป็นรุ่นที่มีตัวหนังสือสีแดง ซึ่งช่องเหรียญของรักของหวงไม่มีนะคะ มีใบเดียว แบงก์เดียว แล้วก็เป็นตัวหนังสือสีดำนะคะ ก็อาจจะไม่มีราคานะคะ ไปขายใครก็คงจะ ก็ไม่มีคนรับซื้อนะคะ แต่ถ้าตัวหนังสือสีแดงราคาก็จะแพงนะคะ ฉะนั้นให้หลายๆ ท่านลองสังเกตดูนะว่าของตัวเองมีตัวหนังสือสีดำหรือสีแดง ถ้าตัวหนังสือสีแดงราคาก็สูง ถ้าตัวหนังสือสีดำก็เก็บไว้ได้นะคะ ตัวหนังสือสีแดงก็ขายได้ในราคาที่สูง ถ้าขายได้เป็นหมื่นเป็นแสนก็ไม่รู้เก็บไว้ทำไรนะคะ ก็นำเงินมาจับจ่ายใช้สอยในสิ่งที่จำเป็นนะคะ สำหรับวันนี้ก็นำจุดสำคัญมาให้พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมในช่องนี้ได้รับชมในสิ่งที่ควรจะบอกกล่าวกันนะคะ บอกเล่ากันนะคะ สู่กันฟัง สำหรับวันนี้ขออำลาทุกท่านไปก่อนนะคะ จนกว่าจะพบกันใหม่ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาติดตามช่องนี้นะคะ สวัสดีค่ะ